บรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้การที่จะรับฟังมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นบัพสุดท้ายคือเป็นบัพที่จะพึงจบท่านเรียกว่าสัจจะบัพที่ในหนึ่งที่เรียกว่าอริยสัจสำหรับอริยสัจนี่ยาวมาก อย่าพูดกันวันเดียวจบไม่ได้โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าจะถือตามในพระบาลีจริงๆก็น่ากลัวว่าจะต้องพูดกันถึงสิบวันการพูดแบบนั้นก็เป็นพูดเรื่องปริยัติแต่นี่เราเป็นนักปฏิบัติผมก็จะขอรวบตามแบบนักปฏิบัติเลยทีเดียว ว่าการปฏิบัตินี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าธรรมะของเราไม่เยธรรมเป็นเครื่องเลื่อนช้าตุรีตตุรตีตังสีฆะสีขังธรรมะของเราต้องปฏิบัติเร็วๆไวๆไ,ไม่ใช่ว่าจะมารับฟังกันแล้วก็ยังจะมีความโลภจะมีความโกรธจะมีความหลงทำให้อารมณ์ชั่วยังสิงอยู่ในใจนั่นไม่ใช่ เป็นวิสัยของสาคยบุตรพุทธจินโนรสดังนั้นพระบาลีที่ปรากฏนามาในมหาปฏิปทานนสูตรรองทรงชี้แจงไว้มากแต่ถือว่าเป็นสำนวนที่เหมาะสมในสมัยนั้นผมก็อยากขออธิบายตัดให้สัน้นถือใอจความเพื่อเป็นการปฏิบัติโดยเฉพาะมากล่าวแก่ท่านทั้งหลาย <c oughs> ในอันดับต้นนี้ก็จะขอรัตนาบรมีพระบาลีที่องค์สมเด็จประจอมไตรปรมาศาสันดาทรงตรัสไว้เป็นสังเขปว่าปุณณจัปรังพิกเวพิกขุธรรมเมสุธรรมานุปัสสีวิหารติจะตูสุอริยสัตเจตจะอริยสัจเจสุดังนี้เป็นตน้น ความว่าดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออริยสัจซ์่งแปลว่าเป็นของจริงที่พระอริยเจ้าทรงรับรองดังนี้เป็นต้นสำหรับพร่บาลีพระยาขอว่าแต่เพียงเท่านี้ตอนนี้ก็จะขออธิบายอริยสัจกันเลยคำว่าอริยสัจ จำให้ดีน่ยครับนี่เราศึกษาบางท่านศึกษากันมาหลายรอบแล้วจงอย่าเอาใจเข้าไปคบความชั่วซึ่งจะทำตัวให้มีความเดือดร้อนที่ความจริงผมรู้นะว่าใครนี่มีอารมณ์ดีบ้างใครมีอารมณ์ชั่วบ้าง อย่าเอาจริยาเบื้องหน้าเข้ามาปกปิดกันไม่มีความหมายเพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสันดาทรงตรัสว่านาทิโลเกลโหนามะความลับไม่มีในโลกดังนั้นถ้าใครมีความช่วยแล้วก็ถ้ายังปลดไม่ได้ก็เก็บเป็นไว้ในใจอย่างเดียวอย่าให้มันไหลไม่ทางวากายทางวาจา แตายังคืนปล่อยไหลออกมาแล้วก็รู้สึกว่าจะด้านเกินไปจะกลายเป็นอุปสมะชีวิการหลอกลวงชาวบ้านเขาหากินอันนี้ไม่เป็นการสมควถ้าปฏิบัติไม่ได้ก็เปลืองผ้ากาสาวพัดศึกออกไปนุ่งกางเกงนุ่งสบงก็ะซิบนนุ่งกางเกงนุ่งกระโปรงก็าตามปกติอย่ามาอยู่ให้ทำพระพุทธศาสนามัวหมอง วันนี้เราศึกษาเรียสัตว์แต่ความจริงทนักปฏิบัติที่มีกำลังใจจริงๆไม่มีความจำเป็นต้องศึกษาถึงแค่นี้เพียงแค่กายานุปัสสนามาหาปฏิปทานก็เสร็จไปแล้วจุดนั้นแหละเป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุด ถ้าว่ามาจิตตานุปัสสนามาหาสุติปทานเป็นศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติมันก็จบไปแล้วยังจะไม่ต้องมานั่งแบกกิเลสท่านนงตนว่าเป็นคนดีเป็นคนวิเศษโดยแบกเอากิเลสคือความชั่วเข้าไว้ในใจที่นั้นขอท่านนันหลายผมเคยเตือนปีหลายสิบครั้งว่าอัตนาโจทยัต,ตานัง จงเตือนตนโจทย์หาความชั่วของตัวไว้เป็นปกติแต่ถธอว่าบางท่านยังมีอยู่ชอบประจบชาวบ้านชอบเอาดีเอาเด่นทั้งทั้งที่จิตใจนะั้นมันชั่วนั่นมันแสดงที่ความชั่วที่อยู่ในใจเต็มอัตราสึกมันยึงล้นออกมา ขอท่านนั้นหลายจะนัง,งับใจเสียท่านที่ดีก็มีมากที่ชั่วก็ดีที่มีก็มากฉะนนั้นขอท่านนันหลายผมไม่ถือว่าเลวเกินไปถือว่ากําลังใจของท่านมันสกปลกก็วยกินเลสวางมันเซให,หมดอย่าทำตนเป็นคนเด่นอย่ามีความรู้สึกตนว่าเป็นคนดี เขาจะคานกับคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีที่ว่าจงกล่าวโทษจดจดความชั่วคือยกความชั่วของตัวขึ้นเป็นสำคัญแล้วธรรมะขององค์สมเด็จพระบิชชิตมานเขับระหัสประหารความชั่วนั้นให้สิ้นไปอย่างนี้ถึงจะถูกถึงจะเป็นการสมควรพิจารณาตัวพิจารณาใจกันไว้ ถ้ายังไม่รู้ถ้าผมบอกเมื่อไรเมื่อนั้นนั่นแหละก็ต้องออกไปจากเขตนี้แต่ว่าทางนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนชั่วนะผมพูดั้งว่าอารมณ์ชั่วที่มีอยู่ในใจถ้าจะเพิ่งมีถ้าเรายังไม่สามารถจะตัดให้เป็นกิลเลสสมุทเทตบหานได้เราก็ยับยั้งชั่งเอาไว้ใช้คันติเป็นเครื่องคม ใช้วิิยะเป็นเครื่องตัดตอนดูโพชทงชงเจ็ดที่ศึกษากันมาแล้ว <c oughs> เอาโพชทงชงเจ็ดเป็นเครื่องปรับใจใช้จิตตานุปัสสนามหาสติสติปทานเป็นศูนย์แห่งการปฏิบัติแต่ความจริงเยะว่ากันจริงๆและการจเจริญพรก่กรรมฐา,านในการจะสร้างความดีนี่อยู่ที่จิตเป็นตัวสำคัญ ตามี่องค์สมเด็จพระสงฆ์ทันนสมตดัสว่ามนโนปพังคามาธรรมามนโนเศรษฐามนโนมยาทำท่านหลายมีใจเป็นหุ่นหน้ามีใจประเสริฐสุดสดําเร็จในใจถ้าใจของเรายังเลวใจของเรายังมีความทนนงใจยังมีความโลภโลภในทรัพย์สินโลภในยศถาบนดาศักด ใจเขายังมีความรักในโรคเสียงเลิ่นรสเอสัมผัสใจยังมีความท่านงมีจิตอิจฉาดิสยาบุคคลอื่นท่าน,นงตนว่าดีกว่าเขาท่าน,นงตนว่าเร็วกว่าเขาท่าน,นงตนว่าเสมอเขายังมีความหลงผิดอยู่อย่างนี้แสดงว่าความชั่วยังเต็มอัตราตายแล้วมีวีัยไปสู่อบายภูมิไม่ดี พยายามเคาะพยายามลิ์ไปทีละเล็กกันน้อยเหมือนกับหินก้อนใหญ่ค่อยๆเคาะลงไปไประเดี๋ยวมันก็หมดเราทุบทีเดียวมันไม่แตกแทงก้อนก็ค่อยๆทุบไปทีละเล็กกันน้อยแต้ว่าถ้าท่านที่บวชเก่าผ่านบรรษามาแล้วยังทุบอะไรไม่ได้เลยก็ถือว่าเลวเกินไปโอ้ฟังกันทุกวันยังเอาดีอะไรไม่ได้ ยังมีปากชั่วยังมีจิตชั่วจะมีกายชั่วอย่างนี้มันก็เรียกว่าชั่วเกินชั่วเกินกว่าที่ยังมีครองตัวมีสภาพเป็นมนุษย์นี่เราก็มานั่งพิจารณาเทีออริยสัจแต่ความจริงผมเล่าเรื่องมาเมื่อกี้นี้ก็เป็นอริยสัจ แต่ควังฟังกันแบบนั้นแล้วยังไม่เข้าใจว่าเป็นธรรมะที่มีความสำคัญก็รู้สึกว่าใจมันด้านไม่ใช่ใจหนาใจหนาอย่างเดียวจางสกิดหวตีเจ็บแต่ใจด้านในมีดเขไปเถอือมไม่ก็ไม่เจ็บอย่างนี้มีหวังอเวจีมหานรกเตรียมตัวเตรียมใจไว้ ว่าจะลงคุ้มไหนเลือกเอาตามชอบใจแต่เลือกไม่ได้แน่ที่เลือกก็มีอยู่อเวจีเท่านั้นสำหรับวริยสัตว์นี่พระพุทธเจ้าว่ามีสี่อย่างคือหนึ่งทุกข์แปลว่าการที่ต้องทนสองสมุทยัยปัดใจให้เกิดแห่งความทุกข์สามนิโรธะ ความดับทุกข์แล้ทุกข์ดับไปไม่ใช่ความดับทุกข์นะผมขอแปลว่าทุกข์ดับไปสี่มรรคปฏิปทาที่ทำให้ทุกข์สลายตัวมีสี่อย่างฟังกันมานานแล้วสำหรับที่ท่านพูดพวกบทเกา่าที่บทมานานฟังกันมันหลายสิบรอบ มีความรู้สึกบ้างไหมว่าจริยาที่ทำอะไรลงไปถ้าทำให้คนอื่นเขามีทุกข์แล้วก็เรามันเป็นคนทุกข์เรามันเป็นคนชั่วเพราะยังบูชาความทุกข์ทุกตัวนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์เชราปิทุกขา ความแก่เป็นทุกข์ว่ารานำมีทุกขครั้งความตายเป็นทุกข์โสกะปรีทิวัตุกโตมนัสสุปายาตความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข ความเกิดเมื่อขณะที่เกิดจนในท้องแม่มีสภาพอย่างไรก็ช่างเถอะเอาเวลานี้ที่เราทรงตัวอยู่เรามีความรู้สึกไม่ว่ามันทุกข์หรือว่าใจด้านสมุหมดแล้วไม่รู้อะไรมันทุกข์ความหิวความกระหายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ <c oughs> ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ร่างกายที่เคลื่อนเข้าไปหาความแก่หาความสุดโทมหูฝ้าตาฟังผมหงอกฟันหักเรียบแรงหมดไปสลายตัวไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ อาการป่วยไข้ไม่สบายที่เกิดขึ้นกับร่างกายเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นอาการของความสุขหรือความาาทุกข์ในการกรกระทบกระทั่งการมที่เราไม่ชอบใจเป็นความสุขหรือความทุกข์การปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นความสุขหรือความทุกข์ การพัดพราดจ,จะคของรักของชอบใจเป็นความสุขหรือความทุกข์เมื่อความตายมันจะเข้ามาถึงทุกขเวทนามันบีบคั้นอย่างที่เล่าเรื่องของผมวันทั้งปวดมันทั้งเสียดเป็นประจำวันมีอาการอาเจียนร่างกายเป็นในความเวียงเวียนบพงทีก็ลุกมันหน้ามืดอ,อาการอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ การถูกนินทาว่าร้ายเป็นความสุขที่ความทุกข์การหลงไหลใฝ่ฝันในคำสรรเสริญต้องการคำความความเป็นทาตของบุคคลอื่นเอาใจบุคคลอื่นเขานอกธรรมนอกวินัยหวังจะเอาใจให้คนอื่นเข้าชมมันเป็นความเลวมันเป็นความสุขที่ความทุกข์เพราะต้องฝืน เกรงว่าเขาจะไม่ชอบเกรงว่าเขาจะไม่รักก็ต้องฝื้นทำเอาใจนอกรีดนอกรอยเป็นอันว่าความทุกข์จริงๆเรามองเห็นกันได้ง่ายว่าคนเราก็ดีสัตว์ก็ดีเราก็ดีคนอื่นก็ดีแต่ได้เกิดมาในโลกนี้มันไม่มีความสุข <c oughs> นี่ผมขอพูดย่นยอ พราะเราพิจารณากันได้มันต้องใช้ปัญญากันแล้วตอนนี้ปัศนาญาณนี่เป็นเรื่องของปัญญาแต่แค่ชี้แจงมาเพียงเท่านี้ท่านยังไม่เห็นว่าเป็นความทุกข์ก็ควรจะไปทุกข์แนเวจีมหานรกมันถึงจะสมกับความชั่วของจิตเพ <c oughs> ราะจิตมันมีแต่สัญญาไม่ได้ใช้สัญญา สอนธรรมะจากผู้อื่นให้ผู้อื่นฟังป้อนธรรมะให้เขาฟังสแสดงกายว่าเป็นนักทรงตัวอยู่ในธรรมอาศัยผ้ากาสาวพัตถ์ทึ่เป็นธงชัยของพระอาหารหันต์แต่ใจมีกำลังใจด้านไม่รู้อาการของความทุกข์นี่มันก็ชั่วเต็มทีเป็นอันว่าให้คีความเข้าใจว่าอาการของความ ก็ทุกเรามองเห็นกันได้ง่ายมันก็ไม่ต้องใช้ปัญญาสูงอะไรเรียนได้เพียงก็บมบรน,นั่งถ้ามันไม่รู้ทุกจริงๆแล้วก็วันทั้งวันในวันพวงนี้ก็ได้อยาก,กินข้าวมันจะกินน้ำมันปล่อยให้มันหิวทั้งวันดูที่มันจะสุขกับมันจะทุกเวลาปวดอุจจาระปัสสาวะก็อย่าไปถ่ายมัน ปลอยมันว่าอย่างนั้นน่ะมันจะสุขแล้วมันจะทุกขอาการกายใดๆที่ทรงอยู่ในลักษณะในอยู่ในษณะนั้นอยาเป็นอิยาบทดูที่ว่ามันจะสุขแล้วมันจะทุกข์อันนี้ทุกสำหรับส่วนตัวไอนน้ทุกจากกิเลตตัวหนึ่งคือราคะอยากมีผัวอยากมีเมียอยากมีลูกอยากมีหลาน อาการอย่างนี้มัเป็นการอาการของความสุขและความทุกข์นั่งนึกดูให้ดีสิถ้าเราอยู่คนเดียวอะไรอะไรแบบง่ายๆแล้วก็ทําได้ทุกอย่างถ้าเป็นผู้มีครองคู่เข้าต้องเอาอกเอาใจสิ่งกันและกันคู่คลองทุกคู่ไปถามนี่วเขาทะเลาะกันมาหรือเปล่าทุกคนถามเข้าก็บอกว่าเต็มไปด้วยความทุกข์ อมีลูกมีเต้าภาระต้องแบกหนักตั้งแต่ลูกเล็กมาถึงลูกใหญ่โท่านให้การศึกษาแก่ลูกใช้ทรัพย์สินเท่าไหร่เนอยอ่อนเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่ถ้าลูกดีก็พอตำเนาถ้าลูกเลวเจอลูกเลวเข้าเกิดทุกข์หนักนี่เรารู้สึกไหมว่ามันทุกข์ถ้าไม่รู้สึกก็รู้สึกว่าหนักใจมาก นี่ก็ผมขอสรุปว่าคนรู้แล้วว่ามันทุกข์ตอนนี้มันในเมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้นก็ไปต้องไปดูว่าไอ้ทุกข์นี่มันมาจากไหนองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามันมาจากตัณหาคือความอยากมาลองนั่งนึกดูดิ เพงแค่เพียงแค่จะกินอาหารอย่างเดียวมันก็ทุกข์เพราะอะไรทุกข์จากความหิวมันหิวมันจึงกินถ้าไม่หิวมันก็ไม่กินในเวลาที่เราจะกินอาหารมันก็เริ่มทุกข์อีกแล้วว่าอาหารที่เราจะบริโภคเข้าไปมันจะถูกใจเราไหมมีหลายรายที่พบ อาหารมีอยู่เต็มสำรับไม่พอใจอยากจะกินอย่างโน,น้นอยากจะกินอย่างนี้นี่สนแสดงว่ากำลังตัณหามันล้นตัวทิ่นี้สร้างอารมณ์ชั่วเป็นปัจจัยของความทุกข์ให้เกิดมากขึ้นและอาหารที่เราจะกินเข้าไปนั้นมันได้มาจากความสุขหรือว่าได้มาจากความทุกข์ เรากินสุขหรือว่าเรากินทุกข์นี่อำนาจความอยากเราก็ต้องมานั่งดูมันว่าข้าวที่เราจะเปิบเข้าปากนะ่ะพื้นฐานเดิมมาจากไหนเขาต้องไปไถเขาต้องไปหวานกันก่อนอาการไถอาการหวานมันแบลการสุขแล้วแบลการของความทุกข์ มันเหนื่อยฝนตกแดดออกร้อน,นหรือนาวก็ต้องทนดีไม่ดีทำงานอยู่อย่างนั้นงูเงิ้งวบรรยากาศตายเมื่อไรก็ไม่รู้เสี่ยงภัยอันตรายทุกอย่างเหน็ดเหนื่อยก็แสนที่เห็เหนื่อยก็จำจะต้องทำทำเพราะอะไรทำเพราะความอยากอยากตรงไหน,นอยากกินอยากมีกินอยากมีใช้ อยากแะร่ำรวยทำข้าวขั้นมาแล้วก็อยากจะได้ข้าวไปขายได้เงินมาก็าอยากก็อยากได้อยา่างโน้นอยากได้อยา่างนี้นี่ที่ทุกข์เพราะความเหนื่อยอยากมันเป็นเพราะความอยากใช่ไหมแล้วเมื่อกินเข้าไปแล้วอิ่มหนึ่งมันหมดทุกข์แล้วดีอย่างกินเข้าไปไปเดี๋ยวหนึ่งไม่ชามันก็หิวใหม่ไอหิวความหิวเกิดมานี่มันก็ทุกข์ ื่อกินเข้าไปแล้วไอ้ของเก่าเข้าไปของใหม่มันจะออกปวดอุจจาระปัสสาวะมันเป็นสุขแล้เป็นทุกข์เป็นอันว่าขอพูดหยอกๆว่าแค่กินอย่างเดียวก็เป็นทุกข์นี่การมีทรัพย์มีสินนี่มันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์มีทรัพย์ไม่มีก็ทุกข์มมีก็ทุกข์ ไม่มีก็ทุกข์เพราะความเพราะความไม่พอมีมากเกินไปแล้วมีอยู่มั่งก็เกรงว่าภัยอันตรายจะเกิดจากชนผู้ร้ายจากไฟไหม้จากน้ําท่วมจากลมพัดก็ทุกข์อีก <c oughs> นี่มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์แค่กินอย่างเดียวนี่ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายไม่เกิดขึ้น มันหนาวบ้างมันร้อนบ้างมันเอืดบ้างมันเสียดบ้างมันปวดที่โน่นบ้างปวดที่นี่บ้างมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์เป็นอันว่ามันก็เป็นทุกข์้วยความรักระหว่างคนรักถ้าเกิดไปรักผู้หญิงผู้หญิงรักผู้ชายผู้ชายรักผู้หญิงความรักเป็นอาการชื่นใจอย่างหนึ่งแต่ตัวรักเนี่ยมันตัวตันหา รักด้วยการมาราคะนี่มันเป็นดัญหาเพราะรักอยากจะได้เขามาเป็นคู่ครองในขณะที่รักมันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์อารมณ์รักเป็นสุขแต่อารมณ์ที่คิดว่าเขาจะไม่รักด้วยมันเป็นทุกข์บางทีขณะรักกันอยู่ก็จูก็จีก็ดีเพราะจากกันไปหน่อย ก็มีความระแวงสงสัยว่ไม่น่าจะจากกันไปนี่เขาจะไปรักใครอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้ความปรารถนาที่เราจะพึงจนได้มันจะได้หรือไม่ได้ที่ตั้งใจไว้แล้วอาการหวั่นไหวอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข นี่ไม่อยู่ร่วมกันเข้าการเกื้อกูลซึ่งกันและกันต้องเพิ่มภาระการงานทุกอย่างที่เราเคยทําน้อยทําไม่ได้ต้องทํามากต้องทําเผื่อกันเมื่อการเพิ่มการงานขึ้นมาอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์นี่นั่งดูทุกข์ทำไมเห็นทุกข์แล้วมันมาจากไหนมาจากตัวอยากคือตัณหานี่ขอสรุปสั้นๆ ว่าเราเกิดมานี่ต้องประสบกับความทุกข์ตั้งแต่วันเข้าปฏิสนธิของขันมันดาถึงตายใช้ปัญญาพิจารณาเราเองอย่าต้องให้พูดมากเกินไปเพราะสอนกันมามากแล้วถ้ายังพูดอย่างนี้ยังไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ก็เชิญเถอะไปเอาเวจีตามสบาย พราะใจมันด้านจากความดีความชั่วมันก็เข้าสิงนี่การตัดตันหาก็ต้องตัดด้วยน้านออมักเครือการจะตัดทุกนเนี่ยมันตัดตันหาเพราะว่าธเจ้าทรงตัดให้ไห้ว่าให้ต้องตัดไฟที่ต้ต้นลมจงอย่าไปตัดที่ปลายลม ตัดตัณหาคือตัดอารมณ์อยากมันเสียถ้ามันมีความอยากอะไรขึ้นมาก็ใช้พบทพิจารณาในใจว่าสิ่งทั้งหลายที่เราจะพึงได้มาเนี่ยมันได้มันแล้วมันสุขแล้วมันทุกข์เราก็ต้องรู้ปัญญามันไม่อยู่นี่ไม่เคยมีรถยนต์พอมีรถยนต์สร็คันจะรู้เลยว่ามันทุกข ก่อนจะได้มาหาเงินมันก็ทุกข์เอได้มาแล้วตัวน้ำมันเชื่อเพลิงใส่น้ำมันหล่อเลื่อนใส่น้ำมันระวังรักษาของใช้เครื่องจักรกลเพื่อตัวรถมันระบบสลายใจมันเริ่มทุกข์ทุกข์เพราะอะไรเพราะทุกข์ก็ตัณหาอยากจะได้มาเมื่อได้มาแล้วมันก็ทุกข์มันเสียนน่นเสียนี่เข้ามาแล้วก็หาเงินไปซ่อมจ้างช่างก็ซ่อมมันก็เป็นทุกข์ เป็นอันว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุกคลอื่นก็ดีวัตถุธาตุต่างๆในโลกที่ถือว่าเป็นสมบัติก็ดีทั้งหมดนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์แต่ความจริงมันอยู่เข้ามันดีๆมันไม่ได้ทุกข์หรอกแต่ใจของเรามันเสือก ใจเสียกไปอยากได้มาไม่อยากได้มาแล้วก็ต้องมีการประคับประคองมีการละมัดะวังมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นอันว่าสำหรับวันนี้ก็แนะนำกันะเพียงแค่ทุกติพงโดยย่อขอให้ทันหาความทุกข์ของท่าน,นเองอย่างนี้ควรจะพิจารณาทุกวันทุกวันไว้เห็นคนเดินไปเดินมาเห็นสัตว์เดินไปเดินมาให้รู้ว่าในใจของเขาเต็มไปด้วยความทุกข ไม่มีความสุขเราสำหรับวันนี้เวลาที่จะแนะนำกันก็นหมดแล้วก็ขอ,อยุติว่าแต่เพียงเท่านี้